อ้าวพี่น้องครับ
ข้าวคั่วลูก
ซอยจุเด้อครับซอยจุนี่ปรุงเครื่องแล้วครับอุ้ยนัวๆเนาะ มื้อนี้ซอยจุครับซอยจุ นี่ลูกโดด
เขียดเขียดจักบาท
นี่ แขนๆอืม เอาจัดแซ่บๆเบิ่งจะค่ำเอา
คิดฮอดบ่บิ๊กเด้วะ บ่บิ๊กไปไสวะ
บักบิกเนาะเออหั่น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 ออกหั่นก้ามันออกเออ
บิ๊กนะ
เอา
ใส่อยู่บ่อืม
เอา
พอแล้วมั้ง
บ่เอาลองตุยเบิ่ง
คิด
สิกินข้าวคั่วเอา เอาเถอะเฮ้ยจอกจัดนี่เฮ้ยนี่นี่นี่ นี่เอานี่ให้เบิ่งแหน่เออนั่นนี่พันตัวนี้ พันสามสิบกีบเอ้ยนี่พี่น้องแซ่บๆมาเด้อครับเด้อนี่เอา
เทียมกระเทียม
ชิดหนูเข้าไปเอาจานมาให้แม่หน่อยไป
อืม อืมจัด
ใส่สามสิบ
จานมาใส่นี่ไงแล้วก็มาตักเอาน้ำมาราดนี่ไง
เออนั่นละ กันแท่หน้าเอา อือหือ เอาแซ่บๆเลย
นี่ลืมหัวหอม
อืมเออหอมกระเทียมนั่นเลยจับไปไว้ใส่
คำใหญ่ๆปมๆ
คำใหญ่ๆกรอบๆอือหือ
อืม โดนๆเดี๋ยวพอกันเถอะ
นี่พี่น้องนี่อืม
ไม่เอาช้อนบอกไอ้ไม่เอาจานบอก
โดนๆเนาะ จัดไปจัดไป เอาอีกเฮ้ยเอาอีก เอายกก่อนยกก่อน
เฮ้ย
ครับ
ยกยกก่อน
กูเงี้ยกูเงี้ย
อ่ะ ปรุงยัง
ไม่ยังเงี้ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
เสียดายแต่บุ้ยพักเนี่ยแล้ว
โน
เขามาคำผล
อืมเขามาคำหาผักบ่ทัน
เออ ผักบ้านอาปุ้มนั่นน่ะมากินกันน่ะ
อืมเต็มเลยเนาะ ผักผักอะไรผักชีเนาะ
แล้วก็ผักอะไรที่เขากินกับลาบแกงก้อยอย่างเงี้ย
เออเฮ้ยเสียดายอ๊อบ จัดไปพี่น้องอืม
สูตรโอ้เผ็ดดีแต่ว่า
อืมเอา ถือเลยเอาอีกเฮ้ยเอาอีก คำใหญ่ๆเลยคำใหญ่ๆเลย
เอาวะ อู้เคยเนี่ยเผ็ดลวงๆแล้ว
คำใหญ่ๆเลย
กูพี่ก่อน
เดี๋ยว อืม
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บสุดยอด
อร่อย อืม
นี่แหละ แบบ
ให้อะไรพักผมมีเหรอ
บ้านเฮาบ้านเฮาก็จังซี่แหละเนาะ จังซี่แหละนี่เห็นบ่ บ่ต้อง หรูหรามากมาย
สามเดือนพี่น้องเลยพอกันเท่านึง้
ป อนๆเออแม่นอยู่กินแต่หนูหลายจนเนาะ
อืม
เปลี่ยนบรรยากาศนี่
กินแต่นูนกินแต่สัตว์
อืม
หน่อยไรกินสัตว์ใหญ่เลย
แม่นกินสัตว์ใหญ่พี่น้องเอ้ยแซ่บๆนี่
เสียบ
เอาอีกเฮ้ยเอาอีก
เอ้ยยังไงคุณ
ตุยตัวตุยตับตับ
คิดเอาตับพิษ ลองตับ
ไอ้กินกินตับบ่เป็นดอก เออเออเออนั่น
อ
นี่มันไม่ก็
เออนั่นเลยิ
ว
อืม
นั่นละนั่นละนั่นละเขาต้องการนั่นสั่นแหละ
แผ่นแป้นปีกปะเนี่ย
อืมนี่เลยเอาใหญ่ๆซอยมันจะได้ก็ยังสั่นแหละเออ อืม
ดุนตาเดือกก็ได้ตาเดือกก็ได้
อืม เออเออคลุกเลย
อืม
หัวหน่อยเกือกต้มเขาว่า
เครื่องเกลือต้ม
จัดไปจัดไป
อิว
อิวเออ อ๊บอื
อืม
มมาเด้อแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มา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  นี่ นี่ครับเนื้อ
อืม
เนื้อ สดๆเลยเนาะนี่ นี่ตับ กระเทียมกระเทียม
เผ็ดกินกระเทียมเผ็ดแล้ว